นะครับ
ไปแล่ที่พังงากันบ้างค่ะตอนนี้ทางด้านของท่านผู้ว่าจังหวัดพังงาเนี่ยท่านก็ได้เปิดไฟเขียวในการสั่งอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ว่าเดินทางผ่านจังหวัดพังงาเนี่ยลบบ้านเกิดค่ะ นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและก็คณะท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ด่านตรวจบ้านฐานนุนตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาซึ่งเป็นด้านรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตค่ะก็มีประชาชนจำนวนมากนี่แหละเดินทางออกมาจากจังหวัดภูเก็ตอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางลบภูมิลำเนาของตนเองโดยก็มีเจ้าหน้าที่ได้ทำการคัดกรองประชาชนโดยการติดสติกเกอร์ซี่ไว้ที่กระจกหน้ารถแล้วก็บริเวณหัวรถจักรยานยนต์ซี่ซี่ด้วยกันก็แบ่งไปเป็นตามเส้นทางต่างๆนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดพังงากระบี่ระนองสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
อืม ครับจากนั้นคณะก็ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับประจำจุดคัดกรองโรงเรียนถุงโพวิทยาซึ่งได้บูรณาการเจ้าหน้าที่ทุกอำเภอนะครับมาตรวจคัดกรองพลเมือง จังหวัดพังงาโดยแยกแรงตัวเป็นอำเภอนะครับนี่ก็ทำดีมาขนองเน่นซึ่งที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยตามประกาศของจังหวัดภูเก็ตจะต้องเข้ากักกันตัวเป็นเวลาสิบสี่วันก่อนจะได้กลับบ้านนะครับ
ค่ะ